หลังจากได้เอาชีวิตรอดในคืนแรกใน map นี้เราก็ได้เปิดตำนานใหม่ และเราก็ได้เริ่มการตัดไม้เช่นเคย และสายตาอันเฉียบคมของฉันก็หันไปเห็นหมู่บ้าน NPC ที่อยู่ไม่ไกลออกไปไม่เกินไม่รู้กี่บล็อกอะไม่ได้วัด โอเค ก็จึงตัดสินใจว่า โอเค รีบตัดไม้ให้เสร็จแล้วก็ไปเยี่ยมชาวบ้านดีกว่า หลังจากตัดไม้เสร็จผมก็ได้เดินทางไปให้เร็วที่สุดแล้วก็แวะฆ่าไก่หน่อยนะ แล้วก็สิ่งมีชีวิตตรงหน้าตรงนี้ที่ผมเห็นน่ะ มันไม่น่าจะใช่สิ่งมีชีวิตปกตินะ มันมีกันเต็มเลย มาถึงตรงนี้ผมก็ได้มองวิวทิวทัศน์เอาจริงๆ คือหาบ้านอยู่แหละ เลือกอยู่ว่าหลังไหน แล้วก็ได้ยินเสียงอะไรสักอย่างก็ โอเค ผมเรียกมันว่าเป็ดแล้วกัน ไปดีกว่า ผมได้ทำการยืมอาหารชาวบ้าน ยืมแบบจำนวนมาก แต่ว่าไม่คืนนะ ยืมแบบนานอะหลังจากเดินสำรวจก็เจอชาวบ้านคนหนึ่งอยู่ในป่าละเมาะ ไม่รู้มันทำอะไร หลังจากผมเดินออกมาจากป่าแล้วก็สงสัยว่าไอ้แย้สีเนื้อเนี่ยมันเป็นเผ่ากินเนื้อหรือเปล่า จึงหยิบไก่ไปล่อมันดู แล้วก็ไม่ต้องเอาไก่ไปล่อแล้ว มันกินงัวเรียบร้อยแล้วสองตัว เมื่อวัวหมดทำไงล่ะครับ โอเคครับ มันหันมาหาผมนี่แหละ มันจะกินผมต่อ ผมจึงวิ่งโดยใจแรงกล้าของพี่ตูนเข้าร่าง หันไปดูมันตามอยู่หรือเปล่า โอเค มันตามจึงรีบวิ่งเข้าหมู่บ้าน NPC และเห็นการฆาตกรรมโดยแย้นี่มันฆ่า NPC ไป ผมจึงรีบวิ่งเข้าบ้านแล้วก็ตัดจบละครไทยภาคที่ 1